ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຟັງທີ່ເຄົາລົບທຸກທ່ານ ພົບກັບລາຍການວິທະຍຸພາກພາສາລາວ ສະຖານີວິທະຍຸ FEBC ລາຍການ ສາມສິບ ນາທີຕໍ່ໄປນີ້ຫວັງວ່າຈະເປັນປະໂຫຍດຕໍ່ທ່ານຜູ້ຟັງໃນການດຳເນີນຊີວິດ ເມື່ອທ່ານຜູ້ຟັງໄດ້ຕິດຕາມລາຍການນີ້ ທ່ານກໍຈະມີຄວາມຫວັງ ມີຄວາມສຸກໃນການດຳເນີນຊີວິດ ເຊີນທ່ານຜູ້ຟັງຕິດຕາມໄດ້ດັ່ງຕໍ່ໄປນີ້ ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທ່ານຜູ້ຟັງທີ່ເຄົາລົບຮັກທຸກທ່ານ ພົບກັນອີກເຊັ່ນເຄີຍກັບລາຍການຊີວິດນີ້ຍັງມີຄວາມຫວັງ ຂ້າພະເຈົ້າພອນປະເສີດຜູ້ດຳເນີນລາຍການ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທ່ານຜູ້ຟັງທີ່ເຄົາລົບຮັກທຸກທ່ານທີ່ຈະມາສຶກສາຮຽນຮູ້ ແລະຮັບພະພອນຈາກຫຼັກຄຳສອນຂອງພະຄຣິດທຳຄຳພີ ເຊັ່ນເຄີຍທ່ານຜູ້ຟັງພວກເຮົາໄດ້ຮຽນຮູ້ຄຳອຸປະມາຂອງອົງພະເຢຊູເຈົ້ານຳກັນມາຫຼາຍເລື່ອງແລ້ວ ຄຳອຸປະມາຂອງອົງພະເຢຊູເຈົ້າໝາຍເຖິງຄຳສອນຂອງພະເຢຊູເຈົ້າທີ່ພະອົງນັ້ນຊົງສອນເປັນຄຳຕົວຢ່າງ ເປັນຄຳປຽບທຽບ ຈາກເລື່ອງລາວທີ່ໃກ້ໂຕປະຊາຊົນ ຫຼືວ່າບັນດາຜູ້ທີ່ຕິດຕາມພະອົງໃນເວລານັ້ນ ໃຫ້ເຂົ້າໃຈຄວາມຈິງຕາມຈຸດປະສົງຂອງພະເຈົ້າ ທ່ານຜູ້ຟັງທີ່ເຄົາລົບ ກ່ອນທີ່ພວກເຮົາຈະຮຽນຮູ້ຄຳອຸປະມາຂອງອົງພະເຢຊູເຈົ້າເລື່ອງຕໍ່ໄປນັ້ນ ໃຫ້ພວກເຮົາຟັງເພງຈາກລາຍການຂອງພວກເຮົາກ່ອນຈັກໜຶ່ງສຽງເພງ ແລ້ວຈຶ່ງມາຮຽນຮູ້ຄຳອຸປະມານຳກັນ
จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจของเฮาเฝ้าพึ่งพา จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจของเฮาเฝ้าพึ่งพา มีความเชื่อน้อยหนึ่ง ภูเขาก็เลื่อนได้ เป็นสิ่งหายหนักใจกลายเป็นดี ห่วมความเชื่อห่วมใจ ห่วมกันใส่ฤทธิ์เดช
จะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ เบิ่งคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้
ทรงประทานให้
บ่มีเหนือสิ่งใดแล้ว ที่จะยากเกินไป มาห่วมใจเชื่อในพระเยซู มีความเชื่อน้อยหนึ่งภูเขาก็เลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งหายหนักใจ กลายเป็นดี ห่วมความเชื่อห่วมใจ ห่วมกันใส่ฤทธิ์เดชจะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ เมื่อคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ บ่มีเหนือสิ่งใดแล้ว ที่จะยากเกินไป มาห่วมใจ เชื่อในพระเยซู มาห่วมใจเชื่อใน พระเยซู มาห่วมใจเชื่อใน องค์พระเยซู
ท่านผู้ฟังที่เคารพ คำอุปมาขององค์พระเยซูเจ้าที่พวกเขาจะเรียนรู้นำกันในมื้อนี้ มีชื่อว่า เรื่องเศรษฐีกับลาซาโร เรื่องเศรษฐีกับลาซาโรปรากฏอยู่ในพระคำลูกาบทที่สิบหก ข้อที่สิบเก้าถึงข้อที่สามสิบเอ็ด คำอุปมาเรื่องเศรษฐีกับลาซาโรปรากฏอยู่ในพระคำลูกาบทที่สิบหกข้อที่สิบเก้าถึงข้อที่สามสิบเอ็ดได้กล่าวไว้ว่า ยังมีเศรษฐีคนหนึ่งที่นุ่งห่มเสื้อผ้าสีม่วงอ่อน และผ้าป่านเนื้อละเอียด ปิติยินดีด้วยอาหารการกินอย่างปาณีตทุกๆวัน และมีคนยากจนผู้หนึ่งชื่อลาซาโร เป็นบาดเต็มตัวที่เขาหามาทิ่มไว้ที่หน้าประตูบ้านเศรษฐี ลาซาโรอยากกินอาหารที่ตกจากโต๊ะของเศรษฐีนั่นให้อิ่ม และหลายกว่านั้น หมาก็ยังมาเลียบาดของเรา อยู่มาคนยากจนผู้นั้นก็ตาย และฝูงเทวดาได้รับเอาเราไปไว้ อยู่ในอ้อมเอิกของอับราฮัม ฝ่ายเศรษฐีนั่นก็ตายเหมือนกัน แล้วเขาก็ฝังไว้ เมื่ออยู่ในแดนมรณาก็เป็นทุกขเวทนาหลาย เศรษฐีนั่นจึงเงยหน้าขึ้นเห็นอับราฮัมอยู่ไกล และเห็นลาซาโรอยู่ในเอิกของท่าน ดังนั้นเราจึงฮ้องขึ้นว่า อับราฮัมพ่อเอ้ย โปรดเอ็นดูข้าน้อยได้ท้อน โปรดให้ลาซาโรเอาปลายนิ้วมือจุ่มน้ำมาแปะใส่ลิ้นของข้าน้อยให้ซุ่มเย็นได้ท้อน เพราะข้าน้อยทนทุกข์ทรมานเหลือหลายอยู่ในแปลวไฟนี้ แต่อับราฮัมตอบว่า ลูกเอ๋ย จงระนึกถึงคราวเมื่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าได้รับแต่ของดีสำหรับตน ส่วนลาซาโรแล้ว ได้รับแต่ของบ่ดี อย่างเดียวกันนั่นแหละ แต่บัดนี้ลาซาโรได้รับความสุขสบายอยู่ที่นี่ ส่วนเจ้าแล้วกำลังได้รับความทุกข์ทรมาน นอกจากนี้อีก ระหว่างพวกเฮากับพวกเจ้า ยังมีเหวเลิกตั้งขวางกั้นอยู่ เพื่อว่าบ่ให้ผู้ใดอยากข้ามจากที่นี่ไปหาพวกเจ้าได้ ทั้งบ่ให้ผู้ใดในพวกเจ้าจากที่นี่ข้ามมาหาพวกเฮาได้อีกด้วย เศรษฐีเว้าว่า อับราฮัมพ่อเอ้ย ถ้าดังนั้นขอทานให้ลาซาโลไปที่เฮือนของพ่อข้าน้อย เพราะอยู่ที่นั่นข้าน้อยยังมีอ้ายน้องห้าคน ให้ลาวไปตักเตือนพวกเขา เพื่อว่าพวกเขาจะบ่ได้มาในบ่อนทนทุกข์ทรมานอย่างนี้เหมือนกัน อับราฮัมตอบว่า อ้ายน้องของเจ้า พวกเขามีถ้อยคำของโมเส และของพวกผู้ประกาศพระธรรมอยู่แล้ว ให้พวกเขาฟังถ้อยคำเหล่านั้นสา เศรษฐีตอบว่า อับราฮัมพ่อเอ้ย ยังบ่เพียงพอดอก แต่ถ้ามีคนหนึ่งเป็นคืนมาจากตายไปหาพวกเขา พวกเขาคงจะทิ่มใจเก่าเอาใจใหม่ แต่อับราฮัมตอบว่า ถ้าพวกเขาบ่เชื่อถ้อยคำของโมเส และของพวกผู้ประกาศพระธรรมแล้ว ถึงจะมีคนหนึ่งคืนมาจากตาย พวกเขาก็ยังจะบ่ยอมเชื่อเหมือนกัน ท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่แม่นคำอุปมาเรื่องเศรษฐีกับลาซาโร สาเหตุที่พระเยซูเจ้าทรงสอนประชาชนหรือว่าผู้ฟังพระองค์ในเวลานั้น เพื่อจะให้ประชาชนหรือว่าผู้ฟังพระองค์ในเวลานั้น มีชีวิตมีจิตใจที่ห่างไกลจากการหักเงินหักทรัพย์สมบัติ เพราะว่าอย่างท่านผู้ฟัง เพราะว่าพวกผู้นำศาสนาหรือว่าพวกฟาริสายที่ เพราะว่าอย่างท่านผู้ฟัง เพราะว่าพระเยซูเจ้าได้ทรงตอบโต้ต่อท่าทีหรือว่าการประพฤติที่บ่ดีของพวกผู้นำศาสนาโดยเฉพาะพวกฟาริสาย เราจะเห็นว่าถ้าพวกเราเบิ่งย้อนกลับขึ้นไปถึง อยู่ในพระคัมภีร์ลูกาบทที่ สิบหกข้อที่สิบสี่ สิบห้า พวกเราจะเห็นว่า ฝ่ายพวกฟาริสายที่มีใจหักทรัพย์เมื่อได้ยินคำเหล่านั้นแล้วก็กล่าวเยาะเย้ยพระองค์ แต่พระองค์กล่าวต่อพวกเขาว่า เจ้าทั้งหลายอ้างตัวว่าเป็นคนชอบธรรมต่อหน้ามนุษย์ แต่พระเจ้าทรงรู้จักจิตใจของพวกเจ้า ด้วยว่าซึ่งเป็นที่นับถือท่ามกลางมนุษย์ ก็เป็นที่รังเกียจต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ท่านผู้ฟัง นี่คือการตอบโต้ที่พระเยซูเจ้าทรงรู้จักจิตใจหรือว่าท่าทีของพวกฟาริสายที่เยาะเย้ยพระเยซูเจ้า ขณะที่พระองค์ทรงสอนเรื่อง อ่า การที่พวกเขาควรจะบัวระบัดรับใช้พระเจ้าหลายกว่าการบัวระบัดวัตถุเงินคำทรัพย์สมบัติอยู่ในโลกนี้สร้างห้างคูณมีให้กับตนเอง ท่านผู้ฟังที่เคารพหากพวกเฮามาสังเกตตัวละครอยู่ใน คำอุปมาเรื่องเศรษฐีกับลาซาโรพวกเขาจะเห็นว่าตัวละครเด่นๆจะมี หนึ่งก็คือว่า ลาซาโรซึ่งเป็นขอทานได้ เป็นคนที่มีความทุกข์ยากลำบาก คนที่สองเขาจะเห็นว่าเป็น เศรษฐีซึ่งชีวิตของเรามีความ หรูหรามีความ มีความสุขความสบาย บุคคลที่สามคืออับราฮัมให้พวกเขามาเบิ่ง ชีวิตของ ลาซาโร ลาซาโรเราเป็นขอทานที่มีความยากจนและตนตัวของเรานั้นเต็มไปด้วยบาดแผล ลาซาโรมีความทุกข์ยากลำบากในโลกนี้เราบ่สามารถที่จะซอยเหลือตนเองได้เราจึงเป็นขอทานและ เราอาจจะมี ความเจ็บป่วยเพราะว่าร่างกายของเราเต็มไปด้วยบาดแผล หมาก็พากันมาเลียบาดแผลของเรา เราปรารถนาที่จะ กินเศษอาหารที่ตกจากโต๊ะของอ่าเศรษฐีคนนั้น เพื่อความอยู่รอดในชีวิตของเราแต่ต่อมาเราก็เสียชีวิตไป อีกบุคคลหนึ่งท่านผู้ฟังคือเศรษฐีเขาเห็นว่าเศรษฐีนั้น มีชีวิตที่หรูหรา เศรษฐีนั่นขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เรานุ่งห่มเสื้อสีม่วงอ่อนพระคัมภีร์บอกว่าเสื้อสีม่วงอ่อนและผ้าป่านเนื้อละเอียด เสื้อสีม่วงอ่อนเล็งถึง เสื้อผ้าที่ คน ระดับสูงที่สามารถ จะนุ่งห่มได้ เพราะว่าถ้าพวกเขาย้อนกลับไป สองพัน กว่าปีที่แล้วในสมัยนั้น คนที่จะนุ่งห่มเสื้อผ้าสีม่วงอ่อนนี่ก็คือต้องเป็นคนที่ มียศถาบรรดาศักดิ์คือบรรดาขุนนางกษัตริย์ และเศรษฐีคนห้างคนมีจึงสามารถมีเงินหรือว่ามีมีกำลังที่จะซื้อ อ่าเครื่องนุ่งห่มผ้าที่ราคาแพง เราปิติยินดีด้วยอาหารการกินอย่างปาณีตทุกๆวัน เราจะเห็นว่าเรามีชีวิตที่สนุกสบายอยู่ในโลกนี้ เราก็บ่ฮู้รายละเอียดของเศรษฐีคนนั้นแต่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า เรา อยู่อย่างสนุกสบายอยู่ในโลกนี้ แต่ตรงกันข้ามกับลาซาโรที่ มีบาดแผลเต็มโตมีคนหามเรามาทิ่มไว้หน้าประตูบ้านเศรษฐี ก็แสดงว่าเราเป็นขอทาน เราเป็นคนที่ยากจนที่สุดบ่สามารถที่จะซอยเหลือตนเองหรือว่าเลี้ยงดูตนเองได้ ท่านผู้ฟังที่เคารพเราจะเห็นว่า สองคนนี้ทั้งเศรษฐีและลาซาโรการใช้ชีวิตในโลกนี้แตกต่างกัน และเมื่อถึงเวลาพวกเขาก็จากโลกนี้ไป ลาซาโรตายก่อน และเศรษฐีก็จากโลกนี้ไปเช่นเดียวกัน ท่านผู้ฟังที่เคารพเรื่องราวจบเพียงเท่านี้หรือบ่ทั้งสองคนเสียชีวิตคำสอนขององค์พระเยซูเจ้าได้สอนไว้ว่า เรื่องราวบ่ได้จบเพียงเท่านี้ บ่ได้จบเพียงชีวิตของเศรษฐีคนนั้นจบแล้วก็จัดงานศพแล้วก็ส่งสการแล้วก็จบบ่ได้จบเพียงเท่านั้นท่านผู้ฟัง ก็คือว่า หลังจากนั้นเทวดาก็มาฮับเอา เทวดามาฮับเอาลาซาโรไปอยู่ในอ้อมเอิกของอับราฮัม อับราฮัมนี่คือเป็นบิดา หรือว่าเป็นบรรพบุรุษแห่งความเชื่อเป็นบรรพบุรุษผู้ชอบธรรมเป็นบรรพบุรุษที่มีชีวิตที่เป็นตัวอย่างของคนอิสราเอลที่มีความเชื่อในพระเจ้าและพระเจ้าทรงรองรับชีวิตของเพิ่น ลาซาโรได้ไปอยู่ในอ้อมเอิกของอับราฮัมก็คือในแผ่นดินสวรรค์นั่นเอง ส่วนเศรษฐีล่ะท่านผู้ฟังเศรษฐีล่ะท่านผู้ฟังเมื่อเราตายไป ร่างกายของเราก็บ่มีความหมาย แต่จิตวิญญาณของเรานั้นออกจากร่างกายและไปอยู่ในแดนมรณา แดนมรณานี่คืออย่างท่านผู้ฟังเป็นสถานที่ที่ พระเจ้าทรงสร้างไว้สำหรับคนอธรรมหรือว่าคนที่บ่มีศีลธรรมหรือว่าคนบาปทั้งปวงคือนรกบึงไฟนั่นเอง ท่านผู้ฟังแล้วเหตุการณ์ดำเนินไปแนวใดต่อ เหตุการณ์ก็คือว่า เศรษฐีนั้นมีความทนทุกข์ทรมานอยู่ในสถานที่ที่เราอยู่ก็คือแดนมรณาหรือว่าในบึงไฟนรก เราจึงได้เอิ้นหาอับราฮัม บอกว่าพ่อเอ้ยโปรดเอ็นดูข้าน้อยในท่อน คำว่าพ่อเอ้ยหมายถึงอย่างท่านผู้ฟัง หมายถึงเศรษฐีคนนี้ก็เป็นชนชาติยิวเป็นคนในเสื้อสายของอับราฮัมเป็นคนในเสื้อสายของอิสราเอลซึ่งมีอับราฮัมเป็นบิดาหรือเป็นบรรพบุรุษแห่งความเชื่อ เราอยู่ในเสื้อสายของ อิสราเอล เราจึงเอิ้นว่าอับราฮัมพ่อเอ้ยโปรดเอ็นดูข้าน้อยได้ท้อน โปรดให้ลาซาโรนั่นเอาปลายนิ้วมือจุ่มน้ำมาแปะใส่ลิ้นให้ซุ่มเย็น แสดงว่าเรามีความทุกข์ทรมานอย่างหลวงหลายและเราปรารถนาที่จะบรรเทาความทุกข์ทรมานโดยการให้ลาซาโรนั้นเอามือเอาปลายนิ้วมือนั้นจุ่มน้ำแล้วมาแปะใส่ลิ้นของเราเพื่อให้เราเซาหิวน้ำท่านผู้ฟังเราจะเห็นว่าอับราฮัมได้ตอบเศรษฐีคนนั้นก็คือว่าเมื่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่เจ้าก็มีความสุขความสบายในชีวิตของเจ้าแต่ตอนนี้เจ้าก็มีความทนทุกข์ก็สมกันแล้ว สิ่งหนึ่งพวกเขาเห็นคืออย่างท่านผู้ฟัง สิ่งหนึ่งที่พวกเขาเห็นก็คือว่า แผ่นดินสวรรค์กับแผ่นดินนรกนั้นมีจริงนี่คือคำสอนขององค์พระเยซูเจ้าก็คือว่า สองสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่มีจริงซึ่งพระเยซูเจ้าได้ทรงกล่าวไว้ และเป็นสถานที่ที่สามารถเบิ่งเห็นกันแต่บ่สามารถข้ามไปหาได้ย้อนหยังย้อนว่ามีเหวไฟกั้นอยู่ซึ่งอับราฮัมได้บอกกับ เศรษฐีคนนั้นว่า ข้ามมาบ่ได้เพราะว่ายังมีเหวลึกตั้งขวางกั้นอยู่ บ่มีไผในพวกเจ้าข้ามมาที่นี่หรือว่าที่นี่ก็จะข้ามไปที่นั่นบ่ได้ฉะนั้นท่านผู้ฟังสองสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่มีจริงคือแผ่นดินสวรรค์และแผ่นดินนรก ท่านผู้ฟังที่เคารพให้พวกเราพักฟังเพลงจากรายการของพวกเราอีกจักหนึ่งเสียงเพลง
อย่ากังวล อย่าได้ท้อใจ หากว่าเมื่อใดประสบทุกข์มา ถึงต้องเจ็บ ต้องซ้ำจนหัวใจ เฮาอ่อนล้าอย่านึกกลัว จงมั่นใจ พระเยซูคริสต์ ฮักเฮาเท่าใด พระองค์เข้าใจทุกหยดน้ำตา ทุกนาที พระองค์ยังมั่นคงฮักเสมอ เชื่อได้เลย พระองค์ฮักจริงใจ พระองค์ฮักเหมือนเดิม เมื่อใดก็เหมือนเดิมฮักเฮาเสมอและจะฮักตลอดไป พระองค์ฮักเหมือนเดิม เมื่อใดพบทุกภัยบ่มีวันใด ที่จะหยุดฮักเฮา ในบางครั้ง เกิดความท้อใจ สับสนข้างในเป็นธรรมดา ที่สำคัญ พระองค์บ่หลงลืมเฮาจักครั้ง พระองค์ยัง ฮักเฮามั่นคงเหมือนเดิม พระองค์ฮักเหมือนเดิม เมื่อใดก็เหมือนเดิมฮักเฮาเสมอและจะฮักตลอดไป พระองค์ฮักเหมือนเดิม เมื่อใดพบทุกภัยบ่มีวันใด ที่จะหยุดฮักเฮา พระองค์ฮักเหมือนเดิม เมื่อใดก็เหมือนเดิมฮักเฮาเสมอและจะฮักตลอดไป พระองค์ฮักเหมือนเดิม เมื่อใดพบทุกภัยบ่มีวันใด ที่จะหยุดฮักเฮา บ่มีวันใด
ท่านผู้ฟังที่เคารพ
ที่จะ
จากคำอุปมาเรื่องนี้พวกเราได้เรียนรู้หยังท่านผู้ฟัง จากคำอุปมาเรื่องนี้พวกเราได้เรียนรู้ก็คือว่า ชีวิตที่สนุกสบายอยู่ในโลกนี้ ความมั่งมี เงินคำทรัพย์สมบัติต่างๆบ่สามารถเป็นหลักประกันที่จะให้ชีวิตของมนุษย์เฮาได้รับความพ้นได้ ຍ້ອນຫຍັງລາຊາໂລຫຼືວ່າຂໍທານຄົນນີ້ เราจึงได้ไปอยู่ในเอิกของอับราฮัมหรือว่าอยู่ในอ้อมกอดของอับราฮัมหรือว่าอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ก็ย้อนว่าเราเป็นคนชอบธรรมย้อนว่าเรามีความเชื่อวางใจในพระเจ้าขณะที่เรายังอยู่ในโลกนี้เราได้เชื่อวางใจในพระเจ้าถึงว่าเราจะเผชิญกับความทุกข์ถึงว่าเราจะพบกับความทุกข์ยากลำบากในโลกนี้ในชีวิตนี้แต่ว่าความเชื่อของเรานั้นเชื่อในพระเจ้าซึ่งในที่นี้ตรงกันข้ามกับเศรษฐีท่านผู้ฟังเศรษฐีเรามีความเพียบพร้อมทุกอย่างมีบ้านเฮือนหลังใหญ่มีทรัพย์สมบัติมีเงินคำจำนวนหลวงหลายฉะนั้นเรามีความไว้วางใจในสิ่งเหล่านั้นเราให้สิ่งเหล่านั้นเป็นที่พึ่งพาของเราเราให้สิ่งเหล่านั้นเป็นที่อ่ายึดมั่นในชีวิตของเราซึ่งในที่สุดเมื่อเราตายไปเราก็เอาไปบ่ได้แต่จิตวิญญาณของเรานั้นต้องได้รับโทษได้รับการพิพากษาลงโทษในนรกบึงไฟท่านผู้ฟังที่เคารพจากเรื่องราวนี้ได้สอนบทเรียนอย่างไรกับพวกเราอย่างทำอิดก็คือว่าชีวิตของมนุษย์ทุกคนนั้นบ่ได้สิ้นสุดเพียงความตายเท่านั้นท่านผู้ฟังบ่แม่นว่าเมื่อมนุษย์ตายไปร่างกายเน่าเปื่อยทุกอย่างก็จบบ่แม่นเท่านั้นท่านผู้ฟังเมื่อมนุษย์หมดลมหายใจก็คือตายจิตวิญญาณก็ออกจากร่างกายมนุษย์จิตวิญญาณนี่แหละท่านผู้ฟังคือชีวิตที่แท้จริงของมนุษย์ทุกคนถ้ามนุษย์บ่มีจิตวิญญาณมนุษย์เฮาก็บ่ต่างหยังกับผักบ่ต่างหยังกับหมากไม้แต่ว่าเมื่อจิตวิญญาณที่เป็นชีวิตที่แท้จริงภายในของมนุษย์เมื่อเฮาหมดลมหายใจจิตวิญญาณของพวกเฮาก็จะออกจากร่างกายร่างกายก็จะเน่าเปื่อยกลายเป็นดินพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้หลังจากนั้นท่านผู้ฟังเมื่อจิตวิญญาณออกจากร่างกายก็จะไปสองบอนเท่านั้นพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ซึ่งเป็นความจริงก็คือว่าไปในแดนสวรรค์หรือว่าไปในแดนมรณาก็คือนรกบึงไฟนี่ก็คือสิ่งที่ได้ชี้ให้พวกเขาเห็นว่านี่ได้แสดงให้พวกเขาเห็นว่าจิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคนนั้นบ่ได้ตายซึ่งคำสอนในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้สอนไว้ว่าจิตวิญญาณของมนุษย์นั้นจะไปสองบอนเท่านั้นเพราะว่าเมื่อมนุษย์ตายไปจิตวิญญาณของมนุษย์ก็บ่ได้ล่องลอยบ่ได้ไปอยู่ในต้นไม้บ่ได้อยู่ในสัตว์บ่ได้ไปสิงกับคนอื่นแต่จะไปแค่สองบอนเท่านั้นท่านผู้ฟังซึ่งพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้สอนได้เปิดเผยให้พวกเขาหลายต่อหลายครั้งว่าจิตวิญญาณของมนุษย์นั้นไปสองบอนซึ่งในนรกบึงไฟหรือว่าแผ่นดินสวรรค์และจิตวิญญาณของมนุษย์นั้นบ่ได้ล่องลอยไปอยู่ตามสิ่งสถิตอยู่ตามต้นไม้ตามสัตว์ตามคนซึ่งเป็นผีบ่แม่นดังนั้นท่านผู้ฟังเมื่อมนุษย์ตายไปก็บ่ได้เป็นผีพระคัมภีร์บอกแต่ว่าจิตวิญญาณของพวกเขานั้นจะไปสองบอน ท่านผู้ฟังที่เคารพพวกเขาจะเห็นว่า ตอนท้ายๆของ คำอุปมาเรื่องเศรษฐีกับลาซาโรก็คือว่าเศรษฐีนั้นได้อ้อนวอนให้อับราฮัม ให้ลาซาโรกลับไปบ้านพ่อของตนหรือว่าบ้านบ้านของเศรษฐีนั่นเพื่อหยังเรามีอ้ายน้องหาคนไปเตือนเขาว่า ให้พวกเขานั้นเชื่อวางใจในพระเจ้าไปเตือนพวกเขาอย่าให้พวกเขานั้นจากโลกนี้ไปแล้วก็มาพบกับจุดจบอย่างเดียวกันกับเศรษฐีคนนี้ ฉะนั้นเศรษฐีคนนี้ปรารถนาที่จะ ให้ลาซาโรนั้นเป็นคืนจากตายแล้วก็ไปเตือนญาติพี่น้องของเรา แต่อับราฮัมตอบว่าแนวใดท่านผู้ฟังอับราฮัมตอบว่าอ้ายน้องของเจ้านั้นมีพวกเขามีถ้อยคำของโมเสและของพวกผู้ประกาศพระคำแล้วถ้อยคำของโมเสคือหยังก็คือพระบัญญัตินั่นเองพระบัญญัติได้มาจากพระเจ้าทรงเปิดเผยหรือว่าสำแดงให้กับโมเสให้โมเสมาสอนชนชาติอิสราเอลที่จะปฏิบัติตามพระบัญญัติหรือว่าถ้อยคำของพระเจ้า และมีพวกผู้ประกาศพระคำ ท่านผู้ฟังที่เคารพพวกเขาจะเห็นว่าบรรดาผู้ประกาศพระคำนั้น ในสมัยพระคัมภีร์เดิมมีหลายต่อหลายคนที่พระเจ้าได้ส่งมาประกาศให้กับชนชาติอิสราเอลประกาศให้กับบรรดาชนชาติต่างๆที่อยู่อ้อมข้างให้กลับใจให้ยำเกรงพระเจ้าให้เชื่อฟังพระเจ้าและหันกลับจากความบาปก็คือการทิ่มใจเก่าเอาใจใหม่ แล้วมาติดตามพระเจ้าแต่ว่าพวกเขาเห็นหลายต่อหลายครั้งเช่นเดียวกันที่บรรดาคนอิสราเอลบรรดากษัตริย์องค์ต่างๆของอิสราเอลหรือว่าพวกผู้นำศาสนาพวกขุนนางพากันข่มเหงพากันจับ บรรดาผู้ประกาศพระธรรมของพระเจ้านั้นมาฆ่ามาขังคุกหรือว่าขับไล่หนี เขาเห็นว่าพระเจ้าทรงฮักคนอิสราเอลหลายพระองค์จึงทรงให้พระบัญญัติและให้บรรดาผู้ประกาศพระคำมาประกาศให้พวกเขากลับใจและเตรียมใจเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าแต่ว่าพวกเขานั้น ได้ปฏิเสธ ท่านผู้ฟังที่เคารพให้พวกเขาพักฟังเพลงจากรายการของพวกเขาอีกจักหนึ่งเสียงเพลงแล้วจึงมาพบกันในช่วงสุดท้าย ท่านผู้ฟังที่เคารพจากคำอุปมาเรื่องเศรษฐีกับลาซาโรได้สอนอย่างให้กับพวกเขาพวกเขาได้รับบทเรียนหยังจากคำอุปมาเรื่องนี้ สิ่งที่พวกเขาได้รับบทเรียนก็คือว่า ให้พวกเขาที่จะแสวงหาสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเขาก็คือ การรู้จักกับพระเจ้าพระผู้ไถ่พระผู้ซอยให้พ้นของพวกเขา เพราะว่าอย่างท่านผู้ฟังทุกคนนั่นต้อง ผ่านความตาย ทุกคนนั่น บ่ไวก็ช้าพวกเขาก็ต้องเข้าสู่ความตายแต่หลังจากที่พวกเขาตายไปแล้วนั้น ชีวิตบ่ได้จบสิ้นเพียงเท่านั้น จิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคนต้องเข้าสู่การพิพากษาตามการกระทำของแต่ละคน ສະນັ້ນມະນຸດທຸກຄົນເປັນຄົນບາບ ພະຄຳພີໄດ້ກ່າວໄວ້ວ່າ ຄ່າຈ້າງຂອງຄວາມບາບຄືຄວາມຕາຍ ທຸກຄົນຕ້ອງເຂົ້າສູ່ການພິພາກສາ ຕົກນະລົກບຶງໄຟ ພະເຈົ້າຊົງມີທາງອອກກໍຄືວ່າພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້ານັ້ນໄດ້ຊົງມາຕາຍແທນບາບຢູ່ເທິງໄມ້ກາງເຂນເພື່ອຊ່ອຍມະນຸດໃຫ້ພົ້ນ ຄົນທີ່ເຊື່ອວາງໃຈໃນພະເຢຊູເຈົ້ານັ້ນກໍຈະມີຊີວິດນິລັນດອນ ຈະມີຊື່ຈົດໄວ້ໃນໜັງສືແຫ່ງຊີວິດ ຈະເຂົ້າໃນແຜ່ນດິນສະຫວັນ ຈະບໍ່ໄດ້ຕົກໃນນະລົກບຶງໄຟ ສະນັ້ນທ່ານຜູ້ຟັງ ສິ່ງນີ້ເປັນສິ່ງທີ່ສຳຄັນ ໃຫ້ພວກເຮົາທີ່ຈະເຊື່ອວາງໃຈໃນພະເຈົ້າຫຼາຍກວ່າເຊື່ອໃນຊັບສົມບັດເງິນຄຳ ຄືກັບເສດຖີຄົນນັ້ນທີ່ໄວ້ວາງໃຈໃນຊີວິດຂອງຕົວເອງໃນໂລກນີ້ ຄວາມສຸກ ຄວາມສະບາຍ ຄວາມຈະເລີນ ຄວາມຫຼູຫຼາ ຄວາມປານີດຕ່າງໆ ແຕ່ຊີວິດຂອງเรานั้นจุดจบດ້ວຍການທົນທຸກທໍລະມານໃນນະລົກບຶງໄຟ ສະນັ້ນໃຫ້ພວກເຮົາເຊື່ອວາງໃຈໃນອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າເໝືອນກັບລາຊາໂລ ເຖິງວ່າเราจะเป็นคนທຸກຍາກລຳບາກ ແຕ່ຊີວິດຂອງเรานั้นเชื่อวางใจในพระเจ้า เราก็เป็นคนชอบธรรม เมื่อเราจากโลกนี้ไป เราก็ได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์ ท่านผู้ฟังที่เคารพ เมื่อพวกเขาที่เชื่อในพระเยซูเจ้าแล้ว พวกเขาก็เป็นประชากรของพระองค์ เป็นผู้ติดตามพระองค์ ฉะนั้นให้พวกเขาที่จะมีชีวิตที่ห่วงใยคนอื่น ดวงวิญญาณคนอื่นที่บ่ฮู้จักพระเจ้า ที่เขานั่นจะพบกับจุดจบเหมือนกับเศรษฐีคนนั้น เศรษฐีคนนั้นถึงว่าเราจะเป็นคนบาป แต่ว่าเราก็ยังมี มีความห่วงใย มีความฮักต่อญาติพี่น้องของเรา เราจึงปรารถนาให้กับอับราฮัมอยากให้ลาซาโลเป็นขึ้นจากตายไปประกาศให้กับอ้ายน้องของเรา ฉะนั้นพวกเขาเช่นเดียวกันเมื่อเขาได้ฮู้จักกับพระเยซูเจ้าแล้ว ให้พวกเขาประกาศให้กับญาติพี่น้องของพวกเขา ให้พวกเขาเป็นพยานให้กับ ให้พวกเขาเป็นพยานเรื่องราวของพระเยซูเจ้าให้กับหมู่เพื่อนญาติพี่น้อง ลุงป้าอาวอาของพวกเขา ที่พวกเขานั้นจะได้ฮู้จักกับพระเจ้า ที่พวกเขานั้นจะบ่ได้ตกในนรกบึงไฟ ท่านผู้ฟังที่เคารพ มื้อนี้พวกเราได้เรียนรู้คำอุปมาเรื่องเศรษฐีกับลาซาโล ข้าพเจ้าหวังอย่างยิ่งว่าคำอุปมาเรื่องนี้จะให้แง่คิดสำหรับท่านผู้ฟังที่จะตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง และที่จะไว้วางใจในพระเจ้า แทนที่จะไว้วางใจในชีวิตในโลกนี้ก็คือทรัพย์สมบัติเงินคำ ความมั่งมีต่างๆ สิ่งเหล่านี้บ่สามารถช่วยให้มนุษย์ให้พบกับความพ้นได้ แต่มีแต่เชื่อวางใจในพระเยซูเจ้าเท่านั้น รายการของพวกเราดำเนินมาฮอดนี้ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้ ข้าพเจ้าผู้ดำเนินรายการขอกล่าวคำว่าสบายดี ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่าน
จิตวิญญาณของท่านพระเยซูล้างแล้วบอกคือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซู เดี๋ยวนี้ท่านวางใจในองค์พระเยซูบอกคือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซู พระเยซู พระเยซู มีอำนาจ มีอำนาจ ล้างความบาปออกจากใจให้สะอาด จิตวิญญาณท่านขาวสะอาดเหมือนสำลีบอกท่านได้ล้างในโลหิตนั้นหรือยัง ท่านเดินเคียงข้างพระเยซูทุกวันแล้วบอกคือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซู ท่านสนิทกับพระเยซูทุกเวลาบอกคือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซู พระเยซู พระเยซู มีอำนาจ มีอำนาจ ล้างความบาปออกจากใจให้สะอาด จิตวิญญาณท่านขาวสะอาดเหมือนสำลีบอกท่านได้ล้างในโลหิตนั้นหรือยัง ใจท่านบริสุทธิ์เมื่อพระองค์กลับมาบอกคือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซู จิตวิญญาณท่านพร้อมเข้าไปสวรรค์แล้วบอกคือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซู พระเยซู พระเยซู มีอำนาจ มีอำนาจ ล้างความบาปออกจากใจให้สะอาด จิตวิญญาณท่านขาวสะอาดเหมือนสำลีบอกท่านได้ล้างในโลหิตนั้นหรือยัง